สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 6 กันยายน พศ 2563 นะคะ มาพบกับดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงเช่นเดิม เมื่อวานท่านใดที่ได้ติดตามชมนะคะ แล้วก็มีสมาชิกหลายท่านเลยค่ะ ได้รับโชคใหญ่นะคะ ก็อาจารย์ทำจับคู่ 2 คู่ 3 ไว้เป็นแนวทางไว้ให้อยู่ท้ายคลิป ก็มีสมาชิกหลายท่านค่ะ ได้รับโชคใหญ่จาก VIP นะคะ 3 ตัวแตกที่อาจารย์วิเคราะห์ไว้ให้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านที่ได้รับโชคด้วยนะคะ ก็ขอให้เฮงๆแบบนี้ไปทุกๆวันนะคะ กับดาวเด่นประจำวันของอาจารย์นะคะ แล้วก็อาจารย์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ วันศุกร์ที่ 11 กันยายนนี้นะคะ ที่ใกล้จะถึงนะคะ ทางมูลนิธิตักศิลานะคะ ได้ จัดทำพิธีชัยบูชาพระราหูนะคะ ก็ฤกษ์ที่ไหว้เนี่ยค่ะ ก็ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ จริงๆฤกษ์เช้าตรู่เลย แต่ท่านใดที่อยากจะเข้ามาร่วมงานนะคะ ก็สามารถมาร่วมงานกันได้เลยนะคะ พิธีจะเริ่มตั้งแต่เช้า แต่จริงๆแล้วสมาชิกก็มาได้เลย และที่สำคัญค่ะ จะมีเหล่าบรรดาคณาจารย์นะคะ ดูดวงเช็คดวงให้ทุกท่านฟรีเช่นกันนะคะ อยากจะเข้ามาเช็คดวงก็เข้ามาได้เลย และที่สำคัญอยากจะมา เข้าร่วมพิธีเกี่ยวกับ ชัยบูชาพระราหูก็มากันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาพบกับอาจารย์แอ้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ทุกท่านนะคะ อยากจะสอบถามเส้นทางก็สามารถโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้ หรือแอดไลน์มาสอบถามก็ได้เช่นกันนะคะ เส้นทางคร่าวๆเลยอาจารย์ขออนุญาตแนะนำนะคะ ถ้า มากับรถไฟฟ้าค่ะ ก็นั่ง BTS มาลงตรงสถานีช้างเอราวัณนะคะ พอลงปุ๊บเดินย้อนขึ้นมาทางช้างเอราวัณสามเสียนนะคะ ช้างสามเสียน สถาบันจะอยู่ทางขวามือนะคะ และท่านใดถ้าเอารถส่วนตัวมาก็ลงทางด่วนและ สังเกตถึงช้างเอราวัณสามเสียนชิดซ้ายไว้นะคะ ลงมาชิดซ้ายเลยนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือหาง่ายนะคะ มีต้นมะพร้าวอยู่ข้างหน้าด้วยเห็นชัดแจ๋วเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านมาร่วมงานกันเยอะๆเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองนะคะ โอเค วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงเช่นเดิมนะคะ ดาวเด่นดวงแรกค่ะ ดาว 5 นะคะ ดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวที่ 2 ประจำวันนี้คือดาว 7 ค่ะ ดาว 7 หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกเช่นกันค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะคือดาว 4 ดาว 4 หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร มหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่ 6 มีดาว 4 หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะคือดาว 1 ค่ะ ดาว 1 หรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นตัวที่ 5 ประจำวันนี้คือดาว 0 ค่ะ ดาว 0 หรือดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายค่ะ ดาว 6 ค่ะ ดาว 6 หรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งราชาโชค และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือน และราชาโชคนะคะ เกาะอยู่นวางลูกที่ 3 มีดาว 4 หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะ เป็นประจำทุกวันเลย อาจารย์แอ้ก็จะคัดจาก 6 ดวงนี้ค่ะ มาเหลือ 4 ดวงตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะ และทุกท่านบางท่านนะคะ ไม่ได้ชอบเหมือนอาจารย์ แต่จับคู่จนแตกเลยก็มีนะคะ ดวงแรกนะคะ 5 ค่ะ 4 นะคะ 0 ค่ะ 6 ค่ะ 5406 นะคะ สามารถจับคู่ 2 คู่ 3 ได้เลย และท่านที่ชอบตัวเดียว อาจารย์แอ้ให้ 5 นะคะ ขอให้ทุกท่านจับเลขไหนปังเลขนั้น แล้วก็ขอให้เฮงๆรับโชคในทุกๆวันเลยนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งค่ะ อาจารย์แอ้ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจและคอมเมนต์ดีๆนะคะ อาจารย์แอ้จะรีบเข้าไปตอบทุกคำถามและทุกคอมเมนต์เช่นกัน ทุกท่านสามารถเข้าร่วมกลุ่มไลน์ได้ฟรี แอดไลน์มาตาม ID ข้างล่างนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคค่ะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ